สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุธิกาพึ่งโพ เลขประจำตัว หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สามสี่ นะคะ วันนี้จะมารีวิวเพลงที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ชื่อว่าเพลงงานเต้นรำค่ะ โดยเพลงนี้นะคะร้องโดย เอ่อ วง Marketeer นะคะ แนวเพลงนี้เป็น Modern Rock นะคะ โดยใน เอ็ม วี เนี้ยจะบอกเล่าเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั้นพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ โดยเขานั้นกับฝ่ายชายได้มีการ list สิ่งที่อยากทำก่อนจากไปนะคะ โดยเพลงนี้จะบอกเล่าเรื่องราวความทรงจำที่แบบว่าเขาได้ทำร่วมกับฝ่ายหญิงนะคะ โดยสิ่งสุดท้ายที่ฝ่ายหญิงอยากทำมากที่สุด แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้เพียงแค่ถ่ายรูปคู่ด้วยกันอย่างเดียว โดยส่วนตัวที่ชอบเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นการบอกเล่าอารมณ์เรื่องราวของชีวิตคู่ชีวิตคู่หนึ่งที่แบบว่าเขาอะถึงจุดจุดหนึ่งอะที่แบบ เออเขาอยากเขาทำเต็มที่ อยากทำเต็มที่มากกว่านี้ เลยซื้อแบบ ซึ่งแบบเวลามันเหลือน้อยแล้วอะเพิ่งมารู้แบบเสียดายเวลาที่ผ่านมาที่ว่าไม่ได้ทำให้ฝ่ายหญิงได้ เออมีความสุขมาก แบบเขาไม่ได้แคร์ฝ่ายหญิงขนาดนั้น อารมณ์ประมาณว่า วันหนึ่งอะมันต้องมีการจากลานะ แต่ว่าเราอะเตรียมตัวไม่ทัน เลยแบบมานั่งเสียใจทีหลังเอาว่าเวลาทำไมเรามันผ่านไปเร็วอะไรขนาดนี้ จึงอยากให้ทุกคนนะคะ ไปฟังกันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่ เออ เวลามันมีค่าจริงๆ อยากให้ทุกคนไปฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ